เอาดูใหม่นะครับตั้งแต่พุทธาจะนามะ จะก็ พุทธา นามะ ชื่ออันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเทเสนตา เมื่อทรงแสดง ธัมมังซึ่งธรรม โอโลเกตวาทรงตรวจดูแล้ว อุปนิสัยยังซึ่งอุปนิสัยแล้วก็ขึ้นคุณานังมา คุณานังแห่งคุณทั้งหลายสรณะศีลปปชะอาทีนังมีสรณะและศีลและบรรพชาเป็นต้น เทเสนติ ย่อมทรงแสดงธัมมัง อัจฉาสยวเสนะด้วยอำนาจแห่งอัธยาศัย ตัสมาเพราะเหตุนั้นตังทิวสัง ในวันนั้น สถาอันว่าพระศาสดา โอโลเกตวา แลดูแล้วอุปนิสัยยังซึ่งอุปนิสัยตัสสะ มหาปาลสะของ นายมหาปาละนั้นเทเสนโตเมื่อทรงแสดง ธัมมัง ซึ่งธรรมกเถสิตรัสแล้วอนุปพีกถังซึ่ง อนุปพีกถา อ่าต่อไปมาประโยคสายถีทาง ปุจฉาอันว่าการถามอิติว่า เรียนแบบประโยคหน้านะครับสถานสถานว่าพระศาสดากเถสีตรัสแล้ว อนุปุพีกถัง ซึ่งอนุปุพีกถาไสยถีทาง อย่างไรนี้อิติดังนี้ทรงแสดงยังไงนะครับต่อไปวิสัชนาอันว่าการแก้อิติว่า สถานว่าพระศาสดาปกาเสสิ ทรงประกาศแล้ว ทานกถังซึ่งทานกถา ศีลกถังซึ่งศีลกถา สัคคกถังซึ่งสัคคกถา อาทีนวังซึ่งโทษ โอการัง อันต่ำซามสังกิเลสังอัน เศร้าหมองพร้อมกามานังแห่งกามทั้งหลาย อานิสังสังซึ่งอานิสงส์เนคขมเมในการออกบวช อิติดังนี้ จบตรงนี้นะครับนี่ตอนตอนที่สาม